สวัสดีครับนิกกี้พาบินนะครับวันนี้เราจะมารีวิวพี่นกน้ำณเดชน์คุกิมิยะกันนะครับ ซึ่งเหมาะมากกับการฟาร์ม Hall of Fame B10 นะครับ พี่ณเดชน์เราจะมี skill ลบ buff ให้ทั้งตี้เลยนะครับ ลบ debuff นะ ซึ่งเสาของบอสเนี่ย จะโยนระเบิดมาติด debuff ระเบิดใส่ เราทั้งตี้เลยนะครับ เราต้องหาตัวที่ มีลบ debuff ให้กับเพื่อนๆเนาะ ซึ่งนกน้ำนี่ก็เหมาะมากเลย แค่เลเวล35ก็ฟาร์ม B10 ได้แล้วครับ ส่วน2ดาวตัวอื่นที่ลบ buff ให้เพื่อนได้ก็จะมี น้องผีเราเนาะ ธาตุน้ำ แต่ว่า skill 2เป็น heal เดี่ยว ผมเลือกนกน้ำดีกว่า เพราะว่า skill 2ของพี่ณเดชน์เรานี่สามารถเปลี่ยนเกมได้นะ ก็คือเพิ่มเกจให้เพื่อน1คนเต็มแล้วก็ ใส่ buff ดาบให้ด้วยเนาะ เผื่อเวลาฉุกเฉินอย่างเช่น จะตายละ นกน้ำเรา delay skill heal อยู่แล้วก็ ให้ turn เพื่อนไปเลยใช้ skill 2ตัวที่ heal ได้ มันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ดีมาก หรือไม่งั้นก็ใช้ให้กับตัว damage ของทีมเรานะฮะ ทีมตัว damage เราก็ จะทำ damage ได้สูงขึ้น เร็วขึ้น น้องนกน้ำเรามีหน้าที่อย่างเดียวนะฮะ คอยลบ buff ระเบิดแค่นั้นเอง บางครั้งแค่พิษไฟมันกันไม่อยู่เนาะเพราะสมมติว่า ถ้าโดนระเบิดไปแล้วอะ โดน debuff ระเบิดไปแล้วอะถึงใช้ กัน debuff มันก็ยังติดอยู่เนาะมันไม่ลบ มันแค่กันมันไม่ได้ลบของพิษไฟ ซึ่งบางครั้งมันใช้ไม่ทันเนาะ delay มันไม่ทันก็เลยต้องเอานกน้ำมาช่วย เสาซ้ายนะฮะที่จะใส่ debuff ระเบิดเราต้องระวังให้ดี ถึงตอนนี้แล้วก็เป็นหน้าที่ของพี่ณเดชน์คุกิมิยะแล้ว เฮ้ย โดนสตัน <laughs> หาย ระเบิดหายไปแล้ว พี่ณเดชน์ตื่นพี่ณเดชน์ ถึงตาพี่ณเดชน์แล้ว อ้าวเหลือหนึ่งตา ทันอยู่ครับ แวมไฟรอด เกือบไปแล้ว โอเคเรียบร้อย เรามาดูได้อะไรกัน หายเปล่า โอ้โหหายหนึ่งก้อน โอเคครับ มาดู stat ของนกน้ำเรากันนะครับ เลือดอยู่ที่ประมาณ 17,000 นะครับ แล้วก็ rune ที่ผมใส่ก็คือ rune extra นะครับ กับ rune เลือด ก็จะมีบวก 9 ช่อง 2 ไปใส่เลือดนะฮะ ช่องที่ 4 ใส่เลือดเหมือนกัน บวก 6 เอง แล้วก็ช่องที่ 6 นะครับ บวกเลือดใส่เลือดหมดเลย คราวนี้มาดู skill ดีกว่าเนาะ ท่าแรกนะครับมีโอกาส stun 64% นะครับ ถ้าอัพเต็ม และท่าที่ 2 ก็ buff 1 เป้าหมายในปาร์ตี้ของเรานะครับ เพิ่มเกรดเต็ม 100% กับ buff ดาบให้ 1 อัน 1 ตานะครับ ท่า 3 เป็น heal ให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะครับ 15% ถ้าอัพเต็มก็บวกให้อีก 30% นะครับ แล้วก็ 3 ตาจะใช้ได้ 1 ครั้งนะครับ ส่วนท่าที่ 2 นี่ 2 ตาใช้ได้ครั้งหนึ่ง ไม่มี skill leader นะครับตัวนี้ ถ้าปลุกขึ้นมาก็ได้ skill 3 มาเนาะ เพราะมันเป็น 2 ดาว เรามาดูในส่วนของหอคอยกันบ้างนะครับ เรามาลงชั้น 60 ครับ ล้อหมุนลุย ตัวมืดก่อนเลย ตัวไฟตายและฮิวได้ ก่อนถึงบอสเราก็ reset skill ให้เพื่อนก่อนนะฮะ skill จะได้พร้อมใช้งาน ฆ่าตัวน้ำก่อนนะ buff ดีนัก ธาตุลมต่อเลยครับ เราพยายาม รับให้ล่มน้ำแล้วนะฮะล่มน้ำเราจะได้ตีแรงๆ เรียบร้อย เรามาดูในส่วนของ PVP กันบ้างนะครับ ได้เปิดก่อน <laughs> มาถึงก็ฮิวรัวเลยนะ ตัวนี้ก่อนเลยเลือดน้อย พัดลมมันใบ้แล้วรีบฆ่ามันเร็ว พัดลมมันสตันอยู่ <laughs> เจ็บนะเนี่ย ฮิวหน่อยเดียว เยี่ยม อีกทีนึง เรียบร้อย ฮิวเลยนะเหรอ เจออีกตะเทินเข้ามาเป็นไงเกือบตาย โอ้อะไรของพัดลมเนี่ย เรียบร้อย ถึกดีนะ เป็นการสู้ที่ยาวนานมาก หิวสู้กัน เอาคอแตกแล้วเปลี่ยนเป้าหมาย เรียบร้อย ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ See ya.